ก็ มี <coughs> ก็มีประเด็นเรื่องประกันรายได้ อย่างนะครับซึ่ง เกษตรกรก็สอบถามมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งว่า สำหรับผู้ถือบัตรสีชมพู จะสามารถได้รับเงินส่วนต่างหรือไม่ วันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ ให้ความเห็นชอบตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เสนอซึ่งมีผล ชัดเจนแล้วนะครับว่า ผู้ที่จะได้รับเงินส่วนต่างก็เป็นทั้งเกษตรกรชาวสวนยางที่ถือบัตรสีเขียว และที่ถือบัตรสีชมพูด้วยนะครับโดยผู้ถือบัตรเขียวเนี่ยก็จะมีประมาณ เก้าแสนห้าหกหมื่น ราย เก้าแสนหกหมื่น ราย ส่วนผู้ถือบัตรสีชมพูก็ประมาณ สามแสนสี่หมื่น รายรวมแล้วก็จะมีเกษตรกรชาวสวนยางที่จะได้รับเงินส่วนต่างประมาณ หนึ่งล้านสามแสน รายทั่วประเทศจากทุกภาคนะครับ ส่วนในเรื่องของการจ่ายเงินส่วนต่างนั้นก็จะแบ่งออกเป็นหกงวด เดือนละงวด โดยจะเริ่มจ่ายเงินส่วนต่างงวดแรกในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ที่จะถึงนี้นะครับ ส่วนเงินส่วนต่างที่ได้มีการคำนวณออกมาสำหรับงวดแรกนั้นก็จะเป็น ดังนี้ครับก็คือว่าในส่วนของยางแผ่นดิบ ไม่มีเงินส่วนต่าง ที่ไม่มีเพราะว่าขณะนี้ยางแผ่นดิบทะลุเลยหกสิบบาทไปแล้ว ราคาเมื่อวานเนี่ย ที่เป็นทางการยางแผ่นดิบชั้นสามก็ตกกิโลละหกสิบห้าบาท ส่วนสำหรับน้ำยางข้นนั้นก็จะมีเงินส่วนต่างกิโลละสี่บาทสิบสี่สตางค์ และยางก้อนถ้วยก็จะกิโลละสามบาทสิบเก้าสตางค์ สำหรับเงินส่วนต่างงวดแรกรวมแล้วก็จะเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทด้วยกันนะครับอันนี้ก็คือภาพรวมทั้งหมด ซึ่งสำหรับราคายางในปัจจุบันนั้นถือว่ากระเตื้องดีขึ้นมากเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว เพราะว่าปีที่แล้วราคายางโดยเฉลี่ยตกกิโลหนึ่งในส่วนของยางแผ่นดิบเนี่ยก็ประมาณ กิโลละสี่สิบบาทโดยประมาณแต่ว่าช่วงระยะเวลานี้ทรงอยู่หลายสัปดาห์แล้วนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นยางแผ่นดิบตกกิโลละหกสิบกว่าบาท ยางน้ำยางก็ไปกิโลละห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดสำหรับเมื่อวานราคาทางการน้ำยางข้นเนี่ยก็กิโลละห้าสิบเจ็ดแล้วนะครับส่วนยางก้อนถ้วยก็เมื่อวานกิโลละยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์บางช่วงก็ยี่สิบสองบางช่วงก็ยี่สิบสามก็สุดแล้วแต่ช่วงระยะเวลานะครับก็ถือว่าราคายางในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าดีมากนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ขอเรียนให้ทราบเพื่อความชัดเจนนะครับ
ขอบคุณครับ